ดวงแก้วยายตอนที่ 5 ดวงแก้วเป็นหนึ่งในรัตนาเจ็ดที่เป็นของคู่บุญของพระเจ้าจักรพรรดิและผู้มีบุญเท่านั้นดังนั้นผู้ที่ได้ครอบครองดวงแก้วจึงเหมือนมีสมบัติจากพรรติติดตัวเลยทีเดียว รัตนะทั้งเจ็ดของพระเจ้าจักรพรรดิประกอบด้วยจักรแก้ว ขุนพลแก้วขุนคลังแก้วนางแก้วช้างแก้วม้าแก้วและดวงแก้วมณีแก้วทั้งเจ็ดอย่างนี้จะช่วยทำให้พระเจ้าจักรพรรดิมีความสุข มีอานุภาพและสามารถปกครองไปได้ถึงทวีปทั้งสี่อันได้แก่อุตรกุรุทวีปปุพพวิเทหทวีปชมพูทวีปอปาระโคยานทวีป ดวงแก้วมณีของพระเจ้าจักรพรรดิเป็นดวงแก้วที่มีอานุภาพมาก สันฐานกลมรอบตัวมีรัศมีสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน ไปไหนมาไหนได้ใช้ส่องดูภพภูมิต่างๆได้ดูที่ลับที่แจ้งได้บันดาลให้พืชพันธุ์ธัญญาหารและเครื่องบริโภคอุปโภคบังเกิดขึ้นได้ และสามารถเลี้ยงมนุษย์ทั้งโลกได้และอื่นๆ นอกจากพระเจ้าจักรพรรดิผู้ปกครองทวีปทั้งสี่แล้วผู้มีบุญทั่วไปก็นิยมมีดวงแก้วไว้ประจำตัวหรือประจำบ้านเช่นกัน อย่างเช่นในประเทศญี่ปุ่นเวลาทำพิธีสถาปนาจักรพรรดิองค์ใหม่ จะต้องมีพิธีมอบดวงแก้วดวงโตขนาดส้มโอเสียก่อน มิฉะนั้นการสถาปนาเป็นจักรพรรดิก็จะไม่สมบูรณ์ประเพณีนี้สืบทอดมานานนับพันปีแล้ว แม้บริษัทใหญ่ๆในประเทศญี่ปุ่นก็มีดวงแก้วดวงใหญ่เอาไว้เป็นเครื่องดึงดูดโภคทรัพย์สมบัติหรือบันดาลความสำเร็จให้เกิดขึ้น แม้แต่ใครจะสร้างบ้านสร้างเรือนก็จะเอาดวงแก้วบรรจุไว้ด้วย นอกจากนี้ยังมีหลักฐานบันทึกไว้ว่าพระเจ้าจักรพรรดิจีนบางองค์ทรงมีดวงแก้วที่ทำจากควอตซ์ที่เรียกว่าจุยเจียถึง 150 ดวงทั้งที่สมัยก่อนดวงแก้วเป็นของที่หายากมากเพราะทรงเชื่อมั่นว่าถ้ามีดวงแก้วแล้วบ้านเมืองจะอยู่เย็นเป็นสุขพืชพันธุ์ธัญญาหารจะอุดมสมบูรณ์ เศรษฐกิจ ติดตามตอนต่อไป